นิสัยก่อนนอนชอบแวะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ใน YouTube ของผมเนี่ยสงสัยต้องเลิกสักทีเพราะว่าเข้าไปอ่านทีไรไม่ได้นอนครับคุณผู้ชมพอดีเมื่อกี้เนี่ยผมเข้าไปเจอคอมเมนต์หนึ่งนะครับผมเขาคอมเมนต์ประมาณว่าตัดพ้อ เขาไปเอาของมาแล้วก็มาขายบนโลกออนไลน์ก็ขายไม่ได้ไปลงทุนขายตามตลาดนัดก็ขายไม่ได้ไปลงทุนขายหน้าบ้านก็ยังขายไม่ได้อีก ตัดพ้อไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ไปก็ไม่ได้เก่งเหมือนคนอื่น คนอื่นเขาหยิบของเล็กๆน้อยๆมาขายบนออนไลน์เขาขายได้คนนั้นอันนี้หยิบของมาคือแบบหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดในขณะที่ตัวเขาเองเนี่ยขายอะไรก็ขายไม่ได้เลย นะเขาโทษตัวเองเขาท้อเขาไม่อยากที่จะแบบมีชีวิตอยู่แบบนี้แล้วเขาแบบพร้อมจะปล่อยตัวเองดิ่งจมไปกับหนี้สินปล่อยตัวเองดิ่งจมไปกับปัญหา นะ ใจเย็น นะคุณใจเย็นนะ ผมไม่ได้นอนผมนอนไม่หลับตอนนี้ไม่เป็นไรผมก็แซวเล่นไปนั่นแหละแต่ตั้งใจจะมาตอบคลิปวิดีโอให้แต่ขอตอบแบบดิบๆนะผมปิดอุปกรณ์หมดแล้ว นะเดี๋ยวผมจะบอกให้ ที่ขายอะไรไม่ได้ไม่ใช่เราไม่ได้เก่ง นะ ไม่ใช่เราไม่เก่ง ไม่ใช่เราขาย ไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเราแย่เพราะว่าเราไม่มีดวงทางด้านนี้ไม่ใช่อย่างนั้น ดวงสำหรับผมคือส่วนหนึ่งผมก็บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนว่าการขายมันมีกระบวนการอยู่ โรงเรียนไม่เคยสอน นะผมเป็นครูพละนะ แล้วผมเรียนหลักสูตรครูพละมานะ ในขณะที่อยู่โรงเรียนจริงเนี่ยก็ไม่เคยเห็นมีใครสอนเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินเกี่ยวเรื่องของการขายของนี่คือจุดอ่อนของการศึกษาเรา แต่ผมจะบอกคุณให้ ด้วยความที่คุณเป็นผู้ติดตามช่องผม คุณกดติดตามช่องผม ผมจะแบ่งปันสิ่งนี้ให้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจงตั้งใจดูให้ดีๆเดี๋ยวผมจะเขียนให้โอเค นะแล้วก็ใครที่กำลังเดือดร้อนอะไรอยู่นะครับคอมเมนต์ไว้ในคลิปวิดีโอนี้ถ้าช่วยอะไรได้เดี๋ยวจะช่วย นะถ้าให้ข้อมูลชุดไหนได้ก็เดี๋ยวจะให้ข้อมูลช่วยเป็นเงินคงจะไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดผมไปช่วยหมดเนี่ยแสนกว่าคนเนี่ยผมแย่เลยผมไม่รวยขนาดนั้นนะแต่จะช่วยแนะนำวิธีการหาเงินให้โอเคไหม อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปเดี๋ยวจะเขียนในกระดาษให้ดู มาโอเคครับคุณผู้ชมมา เดี๋ยวเราทำกันแบบดิบๆแบบนี้เลยนะก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราเข้าใจกระบวนการก่อนนะครับว่าในการซื้อขายแต่ละครั้งเนี่ยมันเกิดปฏิกิริยาอะไรบ้างนะครับผมจะเริ่มแบบนี้ก่อน อ่ะดูนะ ตรงไหนไม่เข้าใจบอกได้นะครับคอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมจะค่อยๆ ทำช้าๆโอเคไหม นี่คือสามเหลี่ยม อ่ะคุณดูนะ สามเหลี่ยมตรงนี้มันคือสามเหลี่ยมที่บ่งบอกถึงกระบวนการการซื้อขายกัน นะด้านในสามเหลี่ยมจะถูกแบ่งออกเป็น3ชั้นโอเคใจเย็นนะคุณผู้ชมใจเย็นนะผมจะอธิบายแบบชาวบ้านที่สุดไม่ต้องห่วงผมไม่ได้เอาทฤษฎีมาให้คุณปวดกระบาลแน่นอนเพราะผมขายของแบบชาวบ้านตรงนี้ก็แค่เป็นหลักการเฉยๆที่ผมเอาไปประยุกต์ใช้โอเค นะในสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะมี3ชั้น ไอ้ชั้นเนี้ยถามว่าทำไมมันผมเจาะแคบสุดนะครับเพราะอะไร เพราะส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่หายากที่สุดนะครับพยายามอย่ากว้าง ตรงนี้คือคำว่าใคร ใครก็คือกลุ่มเป้าหมาย พยายามอย่ากว้างให้มันแคบๆยิ่งเจาะแคบเท่าไหร่คุณจะสามารถ รู้ได้ว่าคุณจะต้องขายอะไรโอเคนะเอาง่ายๆก่อนเดี๋ยวค่อยพูดทีเดียวให้รู้กันว่าชั้นบนนี่คือใคร เดี๋ยวค่อยขยายความอีกที ชั้นที่2ต้องการอะไร นะ ต้องการอะไร และ3คือ หา ของหรือบริการก็เลยนะ มาตอบสนอง โอเค นี่คือกระบวนการนะนี่คือกระบวนการเป็นลักษณะนี้นะครับ ผมจะเขียนเป็น1 2แล้วก็3โอเคนะ นี่คือกระบวนการ ในภาพรวมตรงนี้มันคือการซื้อขายครับคุณผู้ชม นี่นะ ทุกครั้งที่มีการซื้อขายเนี่ยมันจะเกิดสิ่งนี้คือใคร และต้องการอะไรสุดท้ายก็คือเป็นของที่เราจะขายให้เขานะเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย ฝั่งแรกก็คือจะเป็นฝั่งคนซื้อ ผมว่าอะไรคนซื้อ โอเคนะ ด้านล่างตรงนี้เป็นคนขาย ขาย โอเค ทีเนี้ยผมจะอธิบายในภาพที่คุณกำลังทำอยู่ หลายคนกำลังทำอยู่นะครับใครกำลังทำแบบนี้เดี๋ยวคอมเมนต์หน่อยนะเดี๋ยวลองดูก่อนนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนแบบประเภทผมเมื่อก่อนนี้ผมในสมัยก่อนและใครอีกหลายคนในสมัยนี้กำลังพยายามทำอยู่ก็คือ คุณนะกำลังจะสวนกระแสจากตรงนี้ไป นะเพราะอะไรเพราะหนึ่งปั๊บเมื่อคุณเป็นคนขายเนี่ยคุณมักจะหาของก่อนนะตอนนี้จะเป็นของนะ หรือว่าสินค้าสินค้า อันนี้ต้องการ และใครใช่ไหม ตอนนี้คุณพยายามก็คือคุณพยายามจะหาของก่อน และคุณก็พยายามจะเอาไปยัดเยียดความต้องการให้กับใครสักคนหนึ่ง นี่คือในมุมของผู้ขายนะตอนนี้ที่เราเป็นกันอยู่ เพราะฉะนั้นคุณมองแค่นี้คุณรู้ไหมว่ามันยากขนาดไหน มันเกิดความยากถูกไหมครับ นะ ทีนี้ก่อนที่ผมจะเริ่มอธิบายเพิ่มเติมต่อจากนี้ผมถามหน่อยว่า ตอนที่คุณเป็นพ่อค้าหรือว่าคุณกำลังอยากจะเป็นพ่อค้าเนี่ยคุณคิดว่าคุณอยู่ฝั่งไหน อยู่ฝั่งนี้ฝั่งคนขายตรงนี้ หรืออยู่ฝั่งคนซื้อตรงนี้ คุณอยู่ฝั่งไหนคอมเมนต์หน่อยครับ ว่าคุณอยู่ฝั่งไหนอยู่ฝั่งคนขายตรงนี้ หรือคุณอยู่ตรงนี้ไม่ผิดไม่ว่ากันนะไม่มีผิดไม่มีการว่ากันผมถามคุณก่อนว่าตอนแรกที่คุณคิดเนี่ยนะครับคุณอยู่ฝั่งนี้หรืออยู่ฝั่งนี้ นะ ลองคอมเมนต์หน่อยนะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ฝั่งนี้ หรืออยู่ฝั่งนี้คอมเมนต์หน่อยนะโอเคนะครับ ผมเริ่มอธิบายต่อนะครับในกระบวนการซื้อเนี่ยทุกครั้งที่เกิดการซื้อมันจะเกิดกระบวนการคือ1 2และ3แต่ถ้าเมื่อกี้ผมถามคุณแล้วคุณตอบว่าคุณอยู่ฝั่งนี้ นั่นหมายความว่าคุณกำลังจะพยายามทำกระบวนการย้อนกลับก็คือจะพยายามจะ3 2และ1นั่นหมายความว่ามันยาก ยกตัวอย่างเช่นคุณมีเสื้อตัวหนึ่ง คุณมีเสื้อตัวหนึ่ง คุณไปหาเสื้อมา เป็นเสื้อสปอร์ตเลยนะครับเป็นเสื้อสปอร์ตเลยเป็นเสื้อกีฬาเหมาะกับวัยรุ่นมากนะครับ คุณไปหาตัวนี้มาก่อนนั่นหมายความว่าคุณอยู่ขั้นตอนที่3และคุณก็ไปหาความต้องการของคนที่อยากได้เสื้อตัวนี้นะและคุณค่อยไปหาเป้าหมายแต่บังเอิญคุณไปเจอเป้าหมายเป็นคนที่อายุ60อ่ะคุณคิดว่าคน60เนี่ยจะมาซื้อเสื้อที่เป็นวัยรุ่นสปอร์ตสปอร์ตไหม เฮ้ยมันน้อยมากนะ เพราะฉะนั้นนี่คือความเจ๊งความบรรลัยกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว นะความบรรลัยกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว เตรียมตัวขายไม่ได้แล้วที่ลงทุนไปคือเตรียมตัวขายไม่ได้แล้ว นะ นั่นหมายความว่า คุณต้องเปลี่ยนวิธีการใหม่เปลี่ยนจากเสื้อเป็นอย่างอื่นก็มีความหายนะไม่แพ้กันยิ่งแพงเท่าไหร่คุณหาสินค้ามาก่อนแล้วค่อยไปหาความต้องการทีหลังหายนะยิ่งยิ่งใหญ่เท่านั้น นะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกระบวนการเดียวผมก็คือผมจะ move ตัวเองมาฝั่งนี้ มา ย้ายมาเลยโอเค ย้ายมาเลยครับจากที่เคยอยู่ตรงนี้แบบเหงาๆนะย้ายมายืนข้างนี้ เหมือนเป็นเพื่อนไปเลย เหมือนเป็นเพื่อนคนซื้อไปเลยเพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดคุณอยู่ฝั่งนี้เนี่ยคนที่จะมาซื้อของเนี่ยเขาจะมองว่าคุณคือคนขายเว้ยเพราะฉะนั้นคนขายเนี่ยมันต้องเอากำไรคนขายมันต้องฟันกำไรชั้นหนักแน่นอนฉันไม่เอาฉันมีความต่อต้านในใจเพราะฉะนั้นมันเกิดการซื้อขายที่โคตรยาก นะแต่เมื่อไหร่คุณเปลี่ยนฝั่งมาคุณมายืนอยู่ฝั่งนี้ นะคุณจะพบว่า วิสัยทัศน์การมองเนี่ยนะครับคุณจะมองเห็นเหมือนสิ่งเดียวกับลูกค้าคือเฮ้ยคุณจะเห็น1ก่อน คุณจะเห็น2ก่อนและคุณถึงจะมาขั้นตอนที่3โอเคไหมเพราะขั้นตอนที่3จะเกิดได้ก็ต่อเมื่อมีขั้นตอนที่2คือมีความต้องการก่อนถึงจะหาสินค้ามาตอบสนองได้ นะสินค้าไม่ว่าจะเป็นของหรือบริการใช้กระบวนการนี้ได้อ่ะยกตัวอย่างเช่นพอคุณ move ตัวเองมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับปรากฏว่าเฮ้ยอ้าว ไอ้ลูกค้าของคุณเนี่ยนะบังเอิญมันอายุ25นะถึง35ปีโอเคยูเลตประมาณนี้ โอเคนะแถมเป็นผู้ชายด้วยคุณรู้หรือขนาดนั้นเพราะคุณอยู่ข้างๆแล้วไง นะถามว่ากระบวนการนี้เนี่ยคุณจะไปหาคนตรงนี้ได้ยังไง นะ คุณจะไปหากลุ่มเป้าหมายนี้ได้ยังไง คุณลองดูภาพรวมก่อนก็ได้ว่าในการตลาดของแต่ละช่วงเนี่ยนะครับผมช่วงอายุเนี่ย มันมีการแข่งขันที่เข้มข้นขนาดไหนในช่วง 25-35 เนี่ยวัยทำงานกำลังซื้อโคตรเยอะนะครับตลาดตรงนี้จะโคตรแข็งแกร่ง โคตรแข็งแกร่งมากเพราะฉะนั้นคุณต้องไปหาคนที่เป็นชนเผ่าเดียวกับคุณหรือว่าคนที่มีความชอบเดียวกับคุณเนี่ยเอาสินค้าไปตอบสนองเขา นะต้องไปหากลุ่มตัวนี้ให้ได้ก่อนสมมติว่าคุณรู้ว่าเป็นชายชอบฟุตบอลชอบฟุตบอลโอเค ฟุตบอลโอเคฟุตบอลนะคุณรู้แล้วว่ากลุ่มเป้าหมายตรงนี้ทีนี้ถัดมาคือเขาต้องการเสื้อฟุตบอล ที่เอาไว้ซ้อมตอนเย็นได้ระบายเหงื่อดีๆโอเคคุณรู้แล้วนะคุณรู้แล้วว่าต้องการประมาณนี้ คุณก็ไปหาสินค้ามาเลยเฮ้ยเสื้อฟุตบอลแบรนด์ไหนวะมันระบายเหงื่อดีอ๋อไนกี้ไหมอาดิดาสไหมหรือเสื้อฟุตบอลแบรนด์ไทยไหมวอลดิตไหมนะครับเมื่อคุณหาได้ปั๊บคุณก็จะสามารถขายได้เพราะคุณอยู่ฝั่งเดียวกับลูกค้าลูกค้าจะรู้สึกว่าคุณเป็นเพื่อนเดี๋ยวค่อยอธิบายให้ฟังนะว่าทำไมลูกค้าถึงรู้สึกแบบนั้นเอาง่ายๆก่อนเอาแค่วิสัยทัศน์ก่อนนะคุณอยู่ฝั่งนี้คุณจะมองเห็นสิ่งเดียวกับลูกค้าเพราะฉะนั้นพอคุณเริ่มต้นจาก1 2 3มันจะง่าย โอเคไหม อันนี้ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างจากภาพตรงนี้นะครับทีนี้ตัดภาพมาเอาตัวอย่างเป็นผมดีกว่าอ่ะเป็นผมก่อนเลย ผมเป็นพ่อค้ามีดหลายคนรู้นะผมขายมีดเชฟนะครับมีดเดินป่าและวัตถุมงคลโอเคไหมทุกคนรู้นะครับ ถามว่ากระบวนการแรกผมเริ่มได้ไงผมเริ่มจากการที่ผมอยู่ฝั่งนี้เหมือนกันเคยมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะหายนะเกิดขึ้นมาแล้วนะอย่างที่เราให้ฟังไปนะล้านนึงเหลือพันเดียวเนี่ยพออยู่ฝั่งนี้ นะพอเริ่มต้นใหม่ก็เปลี่ยนใหม่มาอยู่ฝั่งนี้นะครับสิ่งที่ผมกำลังจะลุยก็คือผมไปดูก่อนว่ากลุ่มเป้าหมายแต่ละเลทเนี่ยนะครับกลุ่มเด็กเนี่ยเสื้อผ้าหน้าผมของเด็กเนี่ยผมไม่ถนัดผมก็ไม่เอา มาดูอายุ 25-35 เนี่ยตลาดโคตรแข็งแกร่งไม่ไหวเราทุนน้อยเพราะตอนนั้นเจ๊งยับมาอยู่นะครับก็เลยมาขยับใหม่ตรงนี้ของผมเป็น 45 ถึง 55 ปีโอเคผมได้เรทอายุประมาณนี้ละเสร็จแล้วปั๊บเฮ้ยพออายุประมาณนี้ปั๊บเนี่ย เขามีทั้งผู้ชายและผู้หญิงถูกปะผู้ชายและผู้หญิงในวัยนี้เนี่ยจะมีความชอบที่ไม่เหมือนกันผมก็ตัดออกว่าโอเคผู้หญิงไม่ไหวเราจิวเวลรี่เราไม่เก่งเราไม่รู้เรื่องความสวยความงามเราไม่รู้เรื่องชะลอวัยเราไม่รู้อันเปลี่ยนใหม่เพราะหน้าเราอยากกระบวยเค็มเราแนะนำใครไม่ได้ ผมก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็โอเคงั้นเป็นผู้ชาย45 ถึง 55 ปีเป็นผู้ชาย โอเคแล้วทีนี้เริ่มโอเคแล้วพอเป็นผู้ชายปั๊บกรอบเริ่มเล็กลงนะครับผู้ชายเนี่ยจะมีอะไรบ้างมีสุขภาพสุขภาพและ การเงินของเขาเริ่มนิ่งแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับสุขภาพแล้วทีนี้ต้องมีความสุขก็คือของสะสมแล้ว ของสะสม นะแล้วก็อื่นๆเครื่องแต่งกายผู้ใหญ่อะไรเงี้ยคือสัพเพเหระทั่วไปแต่ว่าผมเจอแล้วว่าผมชอบของสะสม ในกลุ่มของวัยประมาณนี้ โอเคไหมพอรู้ว่าของสะสมปั๊บเนี่ยผมทำไงต่อโอเคนะพอรู้แล้วเนี่ยอ้าวความต้องการมาแล้วของสะสมก็โยงมาหาความต้องการ รู้แล้วว่าต้องการของสะสม ทีนี้ผมก็ไปดูในของสะสมเนี่ยคนในความต้องการของเขาเนี่ยเขาชอบอะไรกันจริงๆแน่ นะในยุคนั้นนะครับเป็นคนชอบเล่นพวกพระเครื่องไหม มีดไหมอะไรไหมผมก็พยายามจัดสโคปก่อนจัดปั๊บจนกระทั่งผมได้เป็นมีดเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ยผมจัดกรอบปั๊บผมได้มีดแล้วได้มีดได้พระ นะได้มีดหมอมีดหมอโอเคปั๊บพอเขาได้ปั๊บเนี่ย พอปั๊บเนี่ยผมก็ไปหาสินค้ามาตอบสนองเขาเพราะฉะนั้นนี่คือการดำเนินการของผม นะ นี่คือการดำเนินการของผมผมถึงได้ขายได้ นี่คือกระบวนการขายแล้วคุณล่ะคุณเริ่มยังคุณชอบอะไร นะคุณชอบการขายไหมถ้าชอบลองเริ่มแบบผมนะ ในการหาสิ่งที่ตัวเองจะทำเนี่ยนะคุณผู้ชมมันจะมีลักษณะแบบนี้ในการหาคนจีนนะไหนๆก็ไหนๆแล้วยาวหน่อยแต่ไม่เป็นไรอะถ้าใครทนได้ก็ทนนะครับนะใครทนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะนี่คือความที่ผมมาแชร์ให้คุณนะมันเป็นความรู้ที่โอ้โหโคตรไม่มีใครบอกนะ ดูครับ ทีเนี้ยพอคุณจะได้ประมาณนี้แล้วใช่ไหม นะได้ประมาณนี้แล้วนี่คือการซื้อขายเกิดขึ้นแล้ว สิ่งต่อมาเมื่อคุณเดินตามผมแล้วนะคือวิธีการผมคือ1และ2และ3คุณเดินตามนี้ได้แล้วคุณเข้าใจแล้วคุณโอเคแล้วคุณจะไม่ไปต้านแล้วคุณจะไม่มา3 2 1โอเคนะคุณจะไม่แบบนี้แล้วแต่คุณมา1 2 3แล้ว ให้คุณมาดูกระบวนการต่อไปก็คือการซื้อขายจะเกิดขึ้นแล้วนะตอนนี้การซื้อขายจะเกิดขึ้นแล้วคุณอยู่ฝั่งเดียวกับคนซื้อแล้วนะสิ่งที่ต้องทำต่อมาคือ1นะ1คือ attention นะครับหรือว่าการเรียกร้องความสนใจนะการเรียก สนใจการเรียกร้องความสนใจนะโอเคนะนี่คือการเรียกร้องความสนใจนะครับหนึ่งคือกระบวนการนี้ การเรียกร้องความสนใจคือคุณพยายามทำเฮ้ย ทำไงก็ได้ให้ลูกค้าอยู่ที่คุณน่ะเช่นถ้าเกิดว่า คุณอะไรนะเนี่ยนะคือนี่คือเราใช่ไหมหรืออยู่ฝั่งเดียวกับลูกค้าแล้วนะนี่ลูกค้า ทำยังไงก็ได้ให้เขามองเราอะถ้าในมือถือเนี่ยเราก็ต้องเริ่มแล้วนะครับ เปิดหัวคลิปเช่นคุณกำลังปวดหลังอยู่ใช่ไหม โอเคไหมคุณผู้ชม ลูกค้าฮะอะไรเอ้ยพอดีเลยฉันปวดหลังอยู่ฉันสนใจแล้ว นี่คือการเรียกร้องความสนใจหรือว่า attention การเรียกร้องความสนใจหรือ attention นะครับลูกค้าเริ่มสนใจแล้วอ้าวเอ้ยฉันปวดหลังพอดีว่ะเฮ้ยมันกำลังจะพูดอะไรวะเดี๋ยวเริ่มดูเลยหรือคุณเปิดประเด็นมา ถ้าวันนี้คุณอยากกินขนมบัวลอยแบบอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยสมมติคุณขายบัวลอยไงอะไรเงี้ยนะครับลูกค้าเฮ้ยอยากกินพอดีว่ะอะไรเงี้ยคือคุณเมื่อคุณรู้กระบวนการนี้ปั๊บคุณจะเริ่มตรงนี้ได้ attention คือการเรียกร้องความสนใจคุณทำยังไงก็ได้ให้คลิปคุณเนี่ยเรียกร้องความสนใจของลูกค้าก่อนหรือประโยคในโพสต์ขายต่างๆของคุณให้มันเรียกร้องก่อน นะเมื่อเรียกร้องเสร็จปั๊บ จะเข้าสู่กระบวนการ trust นะครับ trust ก็คือความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่น บางทีเรียกเสร็จปั๊บเนี่ยสมมติว่าคุณเรียกร้องความสนใจใช่ไหม บางทีเนี่ยสมมติคุณขายเสื้อเนี่ยลูกค้าก็ยังสนใจเสื้อคุณนะแต่บังเอิญว่าไอ้เสื้อตัวนี้ไม่อยากเสื้อคุณน่ะแต่อยากเสื้อคนที่มีความเชี่ยวชาญมากกว่าหรือปวดหลังอยากใช้บริการนวดเนี่ยเขาไม่อยากนวดจากคุณน่ะแต่เขาอยากนวดจากคนที่เขามั่นใจว่ามีความเก่งมากกว่าเราเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำกระบวนการที่2ให้สำเร็จก็คือการสร้างความเชื่อให้กับลูกค้าให้เขารู้ว่าคุณน่ะคือ expert ให้เขารู้ว่าคุณมีความรู้จริงๆในเรื่องนั้นๆนะเพราะฉะนั้นการสร้างความเชื่อเนี่ยมันโคตรจะสำคัญทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองดูมีความรู้ที่สุด เพราะฉะนั้นคุณต้องศึกษาในสิ่งที่คุณกำลังจะขาย โอเค นะ คุณต้องศึกษาในสิ่งที่คุณจะขายผมถ้าเกิดว่าผมจะทำการ เนี่ยมีดหมอหลวงพ่อพัดนี่ใช่ไหมผมจะปล่อยบูชาผมก็ต้องหาหนังสือมารองรับแบบเนี้ยหนังสือมารองรับแบบเนี้ย มาอ่านให้เข้าใจทำเข้าใจเขาถึงจะเชื่อมั่นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังจะทำกับข้าวเนี่ย คุณต้องทำตัวให้เก่งที่สุดนะครับอธิบายได้ว่าผัดกะเพราเนี่ยใส่ไปเพื่ออะไรมันเกิดประโยชน์อะไรคุณอธิบายให้ได้เสื้อผ้าตัวเนี้ยมันใส่แล้วมันดูดียังไงอะไรเงี้ยคุณต้องอธิบายให้ได้ นะครับนี่คือการสร้างความเชื่อให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่นและ3ก็คือการบาย หรือว่าขายไปเลย เมื่อกระบวนการนี้เกิดขึ้นกระบวนการนี้เกิดขึ้นลูกค้าจะไม่ถามว่าราคาเท่าไหร่แล้ว เขาจะแบบว่าราคาอันนั้นแพงกว่าอันนั้นถูกกว่าเขาจะไม่ต่อราคาแล้ว นะ ขายยังไงก็ได้ให้ลูกค้ารู้สึกชนะเรา เขาจะได้กลับมาซื้อซ้ำยกตัวอย่างเช่นราคาป้ายเราเนี่ยตั้งไว้สมมติว่า450เลยนะแต่ถ้าซื้อวันนี้เนี่ยเอาไปเลยครับ350ลดราคาให้ทั้งที่เปล่าเลยราคาจริงนี่เนี่ยราคาจริงอยู่เนี่ยแต่ลดจากเนี่ยมาให้เพื่อให้ดูอะไรเพื่อให้เขาดูชนะ นี่คือกระบวนการคุณผู้ชม โรงเรียนไม่มีสอน ขวัญใจชาวบ้านเอามาสอนบ้านๆเนี่ยการจะนอนเนี่ยหยิบกระดาษมาสอนให้เนี่ย นะฮะ เนี่ยนะ นี่คือกระบวนการขายนะครับคุณไปหยิบจับอะไรมาก็ได้เริ่มแรกนะคุณถ้าคุณจะขายนะคุณมาหาตรงนี้ก่อนนี่เอาแผนที่1ก่อนนี่1ตรงนี้เนี่ยดูกระบวนการใคร นะ ต้องการอะไรแล้วเราจะหาอะไรมาขายเขานะครับแบบนี้นะ1 2 3ไม่ใช่3 2 1โอเคนี่คือการสรุปนะพอคุณได้แบบนี้คุณเจอกลุ่มเป้าหมายแล้วการเราจะทำการขายกับลูกค้าแล้วเว้ยเราทำไงดีวะมีของมีลูกค้าแล้วแต่ว่าต้องการให้สินค้าเนี่ยไปถึงมือลูกค้าหรือพบเจอกับลูกค้าก็มานี่เลยกระบวนการเรียกความสนใจ นะเนี่ย1 2 3เหมือนกันอย่า3 2 1ลำบาก3 2 1ลำบากไป1 2 3นี่ นะเรียกความสนใจก่อนลูกค้าสนปั๊บใส่ไปเลยข้อมูลแบบแจ่มๆโจ๊ะๆไปเลย นะใส่ไปเลยให้คุณดูมีความรู้ที่สุดและสุดท้ายคือตบด้วยการขายโดยให้คนซื้อรู้สึกชนะ โอเค ประมาณนี้ นะหรือถ้าแบบอาจารย์จัดหมวดหมู่แล้ว เนี่ยมา1 2 3แล้วเนี่ยรู้แล้วว่าลูกค้ากลุ่มไหนดีแต่เรายังไม่รู้อีกว่าจะขายอะไรอ่ะแบบนี้ เมื่อรู้แล้วว่าลูกค้าเรทอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยแต่คุณไม่รู้จะขายอะไรคุณก็ดูตามนี้อ่ะผมตีกรอบให้ มาบเขาให้ มาบเขาให้ อันนี้ไม่ใช่ช่อง7 4นะคุณผู้ชม กรอบตีให้ แบบนี้ อันนี้คือสิ่งที่ เราชอบเราชอบ โอเคนะสิ่งที่เราชอบอันนี้สิ่งที่เรา ทำได้ ดีโอเคนะ สิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราทำได้ดีและอันนี้คือ มีคนต้องการ มีคนต้องการโอเค ให้คุณหาสิ่งนี้ คุณดูซิว่าคุณชอบอะไรคุณชอบอะไรคือวงกลมนี้ คุณชอบอะไรใช่ไหม และคุณไปดูที่ว่าในสิ่งที่คุณชอบเนี่ยคุณทำอะไรได้ดีสุดเพราะฉะนั้นพอรวมตรงนี้ปั๊บเนี่ย สิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่ดีสุดอะไรซ้อนกันตรงนี้ใช่ไหม ทำได้ดีเราอาจจะชอบ เขาชอบอะไรชอบทำกับข้าว ทำได้ดีสุดผัดกะเพราก็ต้องมาดูด้วยว่าผัดกะเพราเนี่ยมีคนต้องการไหมเพราะฉะนั้นคุณต้องหาตรงนี้ให้เจอเนี่ย ไอ้ที่มันรวมกัน3อย่างเนี่ยรวมตรงนี้ให้เจอ ถ้าหาไม่เจอทำไงดีครับอาจารย์ตัดสิ่งที่เราชอบออกไปก่อน ตัดอันนี้ออกไปก่อน เพราะอะไรเพราะถ้าสิ่งที่เราชอบเนี่ยมันไม่มีคนต้องการตัดออกไปก่อนไปดูซิว่าทำอะไรได้ดีนะกลับไปดูซิว่าคนเขาต้องการอะไรเพราะถ้าเกิดว่าคุณทำสิ่งนั้นได้ดีแล้วมีคนต้องการและขายของแล้วได้เงินรวยเนี่ยเดี๋ยวชอบเอง เดี๋ยวชอบเองเลยนะครับหรือถ้ารวยแล้วเนี่ยขึ้นมาอยากจะมาทำสิ่งที่ชอบก็ค่อยว่าทีหลังขอรวยก่อนตอนนี้ขอรวยก่อน รวยก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะมาดูซิว่าทำสิ่งไหนได้ดีแล้วมีคนต้องการไหมแต่ถ้าบังเอิญว่าสิ่งเนี้ยทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะไม่มีเลยแต่มีคนต้องการแต่เห็นแล้วมีคนต้องการคุณก็ไปฝึก skill นั้นมา ไปเรียนฝึกมานะฝึกทำให้มันดีแล้วก็มาใส่ความต้องการตรงนี้ ก็ได้เงิน โอเคไหมครับผม ประมาณนี้ครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมพอจะได้ไหม ไหวหรือเปล่าสำหรับสิ่งที่ผมให้ข้อมูลความรู้ไปเนี่ยหวังว่าจะเก็บมันไปพัฒนาแล้วก็เอาไปต่อยอดนะครับมีปัญหาตรงไหนก็แค่คอมเมนต์ถาม เดี๋ยวผมจะหมั่นมาดูเรื่อยๆถ้าไม่ตอบเองต้องขออภัยเพราะว่าวันนึงคอมเมนต์มันเยอะหลายพันคอมเมนต์เพราะว่ามีหลายคลิปวิดีโอแต่คลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวจะแวะมาดูเป็นการส่วนตัวแบบพิเศษพิเศษแล้วกันใครประสบพบเจอปัญหาแบบไหนขอนะครับอย่าเพิ่งตัดพ้ออย่าเพิ่งปล่อยตัวเองให้ไหลไปกับปัญหาเพราะเราจะไม่สามารถที่จะกลับไปยืนอยู่ในจุดที่เราจะเหนือกว่าเดิมได้ ถ้าคุณปล่อยตัวเองให้ไหลไปกับน้ำของปัญหาที่พัดพาคุณไปเนี่ยนะครับ มันทำให้คุณลำบากขึ้นและคุณก็จะไม่มีความสุขอีกเลยแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณพยายามจะแก้ปัญหามันนะครับชีวิตมันจะสดใสมากยิ่งขึ้น นะเงินบนโลกนี้เนี่ยในยามวิกฤตแค่ไหนก็ตามแต่นะครับมันไม่เคยหายไปจากโลกใบนี้ เงินในโลกเนี่ยมีเท่าไหร่มันก็ยังอยู่แบบนี้แหละนะครับแต่เพียงแค่ว่าวันนี้มันอาจจะออกจากกระเป๋าคุณไปอยู่กับที่อื่นหรือมันอาจจะไหลไปที่ประเทศนั้นประเทศนี้ไหลไปหาคนนั้นคนนี้ตามวาระโอกาสเงินมันก็เหมือนน้ำนั่นแหละนะครับเมื่อตรงไหนเป็นที่สูงในที่ต่ำมันจะไหลหาที่ต่ำนะครับอยู่ที่ว่าวันนั้นน่ะที่ต่ำมันจะไปอยู่ตรงไหน คุณมีอะไรกักเก็บน้ำไว้หรือเปล่านะครับหรือคุณได้ทำตะข่ายดักเงินไว้หรือเปล่า มันก็แค่เท่านั้นเองนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวผมจะสอนคุณในการทำเครื่องมือหาเงินให้ นะครับไปทำตะข่ายมาดักเงินไปทำที่เก็บน้ำนะเอามาเก็บเงิน แบบนั้นโอเคไหมนะฮะผมจะให้ข้อมูลคุณเต็มที่ไม่ทิ้งไม่ทิ้งกดติดตามผมไว้เนี่ยผมไม่ทิ้งอยู่แล้วโอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสู้ๆ